โอ้ยตัดมาให้เลยไม่ต้องเดินเองนึกว่าต้องมีแบบเดินซอกแซก
おはよう。まだ
อรุณสวัสดิ์
寝ててよかったのに。
แย่จังเลยนะที่นายไม่ยอมอยู่ในฝันตลอดกาลอ่ะมันคือหมอนี่อย่างนั้นสินะ
せっかくいい夢を見せてやっていたでしょ。
ฉันยังให้ฝันที่ดีไม่พองั้นเหรอ
お前の家族みんな
ถ้านายต้องการแล้วก็
惨殺する夢を見せることもできたんだよ。
ฉันจะมอบความฝันไปอยู่กับครอบครัวนายก็ได้นะ
今度は父親が生き返った夢を見せてやろうか。
แบบให้พ่อกลับมามีชีวิตด้วยดีไหมล่ะ อย่ามายุ่งกับวิญญาณของฉันที่ฉันไม่อนุญาตนะ ฉันไม่ยกโทษให้แกแน่ โอเคบวกเลย มาบนรถไฟด้วยพื้นที่น้อยนะครับอาจจะมีที่ให้เราหลบน้อย
あれ？耳に飾りをつけてるな。
เพราะฉะนั้นต้อง ค่อยๆโจมตี
運がいいな。
ปานวาลี
早速来たんだ。
ปึ้ม เอาไปชุดหนึ่ง
俺のところに。
โชคดีชะมัดเลยนะนายนะอะไรสักอย่าง
夢みたいだ。これでもっと無惨様の血をいただける。
นี่ อุ๊ยชิบหายเราโดน โอ้โห กระเด็นกระดอนนี่ นี่ โอ้ย แรงคนละหมัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่คนละหมัดละ บล็อกบล็อกบล็อก โอเค หลบ
それそれ。
โอ้ยโอ้โหมันมองไม่เห็นมันเป็นสีขาว มาดิ บล็อกบล็อกบล็อกก่อนทันจิโร่โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โห นี่ บล็อกไว้บล็อกไว้
弱いな。
โอ้โห น่ารำคาญสุดๆตอนนี้โอ้โหโอ้โห
それそれ。
มามามา
それ。
มา บูทเลยดิฝ่าบูทเลยดิฝ่า มาดิมาดิ มาดิบูทเลยดีกว่า ลุกขึ้นมาไอ้น้องไม่ไง อุ้ยอะไรวะนะ อนาล็อกซ้ายอนาล็อกซ้าย ตื่นตื่นโหแล้วตื่นยากซะด้วยอุ้ย
どうして？
เฮ้ยมันโหดเกินว่ะ
いや違う。
หรือผมใจร้อนเกินโอ้โหดูดิผมครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
これは。こいつは何度も術にかかっている。
เอ้ยผมไม่เคยหลุดฟอร์มขนาดนี้นะตั้งแต่แมงมุมอะ โอ้โหโอ้โห มาดิมาดิมาดิ มานี่มานี่ เก่งขนาดนั้นเชียวเหรอหืม โทษของแกคือการทำให้ฉันไม่ได้แรงเอส
お別れの時間だよ。
เอ็นมุก ได้เวลาบอกฝันดีแล้ว
待ってよ。弱いな。さよなら。
เอ้ยเอ้ย
さよなら。
ไซโยนาระอะไรน้อง
さよなら。
ไซโยนาระอะไรล่ะ
さよなら。
หลอนอะไรอะหนู โดนไปดิ อุ้ยแม่งผลักออก โอ้ย
自分だけ生き残って。
ไป
かかった瞬間にかかったことを認識し、
อย่ามาเล่นกับความฝันคนอย่างนี้
覚醒のための自決をしているのだ。
เย้ย
このガキ、
โอ้ยโอ้โห
まともじゃない。
จะสู้มันยังไงดีวะวันนึงนะ
それそれ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะบุกเข้าไปก็โดน
弱いな。
さよなら。
โอ้โหเต็มเต็ม ยึบ บูท บล็อกเขาหน่อยหลบ ลงมาดิลงมาดิ
それそれ。
โอ้โหโอ้โห
弱いな。
นี่ไง ได้สักที ได้สักทีได้สักที ไปต่อ ควง
ま
อีกทีหนึ่งอยู่หมัดโหยว้าว ตาย
あんたが死ねばよかったのに。
แม่อย่ามาพูดอย่างนี้
よくも。
บล็อกสวย แม่ฉันมันคือพูดอย่างนั้นในเวน โดนซะ เออุ้ยแสดงว่าคนก็โดนตรงนี้เยอะ นั่นมันครอบครัวของฉัน อย่ามายุ่งกับความทรงจำของฉันนะ โซคอขาด ทันจิโร่คนเดียวเอาอยู่อ่ะ นี่มันง่ายเกินไป หรือว่า จะเป็นฝันเหมือนกันนะ
あの方が
ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมนายท่าน
柱に加えて物飾りの君を殺せって言った気持ち、すごくよくわかったよ。
ถึงอยากให้นายตายอะนะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ
存在自体が何かこう、とにかく尺に触ってくる感じ。
อ่าฮะ เออมันไม่ยอมตายอ่ะ
素敵だね、その顔。そういう顔を見たかったんだよ。
ฉันอยากเห็นสิ่งอะไรวะ
首を切ったのにどうして死なないのか
นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันยังมีชีวิตอยู่
教えてほしいよね。
หลังจากที่นายตัดคอฉันอะ
いいよ。俺は今、
ตอนนี้ฉันอารมณ์ดีนะ
気分が高揚してるから。
ฉันจะบอกความลับให้หนึ่งอย่างไม่ต้องห่วง
赤ん坊でもわかるような単純なことさ。
พวกเด็กนั้นเข้าใจดีเลยอะ
それがもう、本体ではなくなっていたからだよ。
นั่นน่ะ ไม่ใช่ร่างจริงของฉันหรอกนะ
今喋っているこれもそうさ。
อือฮะ
頭の形をしているだけで、頭じゃない。
อ่าฮะ
君がすやすやと眠っている間に、俺はこの汽車と融合した。
มันดูเหมือนหัวแต่มันไม่ใช่หัวหรอก ฉันน่ะรวมตัวเองเข้ากับรถไฟคันนี้แล้วยังไงล่ะ
この列車のすべてが、
ทุกส่วนของรถไฟคันนี้น่ะมันคือเลือด
俺の血であり、肉であり、
คืออวัยวะของฉัน
骨となった。
มันคือกระดูกของฉันเองละ
その顔、
นั่นแหละตาของนายน่ะเริ่มเข้าใจแล้วอย่างนั้นสินะ
いいねいいね。分かってきたかな。つまり、この汽車の乗客にひゃくにん余りが、
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ผู้โดยสารก็สองร้อยคนห
俺の体をさらに強化するための餌、
รือจะให้ฉันพูดก็คือ อือฮึ
そして人質。
พวกนั้นทั้งหมดอะอยู่ข้างในร่างกายฉันยังไงล่ะ
ねえ、守りきれる？
ดูซิว่า
君は一人で、
แกจะปกป้องพวกเขาทั้งหมดด้วยตัวแกเองได้หรือเปล่า
この汽車の端から端まで、うじゃうじゃとしている人間たちすべてを、
อือฮึ โอ้โหย
俺にお預けさせられるかな。
อืมแกจะจัดการความหิวฉันได้เร็วแค่ไหนล่ะ ประมาณนั้น คุณเรนโงคุเซนิสึอิโนสุเกะ ฉันต้องการความช่วยเหลือของพวกพวกคุณได้โปรดตื่นเถอะขอร้องละเนซึโกะ อ่ะฮะฉันเชื่อว่าเธอจะดูผู้โดยสารคนอื่นได้ ตื่นแล้วปะ อิโนสุเกะตื่นแล้วปะ ตื่นขึ้นมาแล้ว หมูป่าบุกทะลวง <laughs>
伊之助、
เพราะว่าท่านอิโนสุเกะมาแล้วยังไงล่ะ
もうこの汽車は安全なところがない。
รถไฟคันนี้ไม่ปลอดภัย
眠ってる人たちを守るんだ。
พวกเราต้องปกป้องผู้โดยสารที่หลับอยู่
この汽車全体が鬼になってる。
รถไฟนี้ทั้งคันกลายเป็นอสูรไปแล้ว
この汽車全体が鬼なんだ。
นะดีใช่ไหม เนี่ยมันเป็นอสูรยักษ์
やはり俺の読み通りだったわけだ。
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ว่าฉันคิดถูกมาตลอด
俺が親分として申し分なかったというわけだ。
นะฮะ เพราะฉะนั้นฉันน่ะคือหัวหน้าที่แท้จริง
どいつもこいつも俺が助けてやるぜ。
ฉันจะช่วยพวกเขาทุกคน
ひれ伏し
ก้มหัวให้ฉันซะ
やめたて
ฉันคือผู้กอบกู้ของพวกนายยังไงล่ะ อิโนสุเกะอยู่ที่นี่แล้ว จะบอกว่าเล่นเป็นอิโนสุเกะป่ะ พูดขนาดนี้แล้ว ไม่ใช่นะครับ cutscene อยู่ เนซึโกะ สู้กับพวก ลำไส้ ของอสูรตัวเมื่อกี้
雷の呼吸
ปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่ง
一の型
สายฟ้าฟาด หกเท่า
禰豆子ちゃんは
เนซึโกะจังเนี่ย
俺が守る。
ฉันจะปกป้องเอง
守る。
<laughs> ฉันจะปกป้อง หลับหลับ <laughs> เป็นมีมเป็นมีม ตัดภาพมาที่ทันจิโร่นะครับ
切っても切っても全然減らない。
ไม่ว่าจะจัดการไปเท่าไหร่
どうすれば。
พวกมันก็ออกมาเรื่อยๆเลยอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกระตุก
なんだ、鬼の攻撃か。
นี่มันอะไรกัน อสูรโจมตีอย่างนั้นเหรอ
かまど少年、
นี่เจ้าหนูคามาโดะ
煉獄さん。
คุณเรนโงคุ
ここに来るまでにかなり細かく斬撃を入れてきたので、
อ่ะฮะ ฉันจะโจมตีจากตรงนี้
鬼側も再生に時間がかかると思うが、
อ่ะฮะ
余裕はない。手短に話す。
แต่ว่าไม่มีเวลามาเสียแล้ว
この汽車ははち両編成だ。
เอ่อรถไฟคันนี้มีแปดห้อง
俺は後方ご両を守る。
ฉันจะปกป้องทั้งห้า
残りのさん両は黄色い少年とかまど妹が守る。君と猪頭少年は
อ่ะฮะ น้องสาวของนายกับไอ้ผมเหลืองน่ะ
そのさん両の状態に注意しつつ、
แล้วก็ไอ้หัวหมูป่า
鬼の首を探せ。
อ๋อโอเค
首？
นายกับไอ้หัวหมูป่าไปตัดคอมัน
でも今この鬼は。
แต่ว่า
どのような形になろうとも
คุณจะทำยังไงล่ะ จัดการอะไรก็ได้ที่ดูเหมือนหัวน่ะ
鬼である限り首はある。
ยังไงมันก็เป็นอสูร มันก็ต้องมีแน่
俺も急所を探りながら戦う。
โอเค
君も気合を入れろ。
ฉันหวังว่านายจะทำได้นะ เดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเอง ประมาณนั้น เดี๋ยวให้เนซึโกะกับเซนิสึจัดการอีกสามห้องที่เหลือ
煉獄さんが移動した揺れだったのか。
อ่าฮะ
状況の把握と判断が早い。
เออ
五両を一人。
ความคิดเขาเร็วมาก จัดการห้องทั้งห้าห้อง
感心してる場合じゃないぞ、バカ。
ไม่มีเวลามานั่งคิดแล้ว ฉันก็ต้องไปเหมือนกัน
やるべきことをやれ。
กลิ่นของอสูรรุนแรงมาจากทางนี้
鬼の匂いがどんどん強力になってる。
ฉันต้องรีบไป
急げ。
ประมาณนั้น ไปเร็ว
伊之助、
อิโนสุเกะ
伊之助どこだ。
นายอยู่ที่ไหนนะ
うるせえ、ぶち殺すぞ。
หุบปาก ฉันอยู่หลังนาย
そこにいたのか、伊之助。
เอ่อ อิโนสุเกะ
これから俺たちは前方の。
จ้อง อะไรวะ
分かってる。
นายไม่ต้องบอกฉันหรอก
そして俺は見つけてるからな、すでにな。
ฉันจะใช้ไอ้กระบวนท่าที่เจ็ด
全力の七の型でこの主の急所。
เพื่อหามัน
そうか、
เพื่อหาจุดอ่อนของมัน
やっぱり
นายเจอมาแล้วงั้นสินะ
前方だな。
มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
そうだ、前だ。
แน่นอน
とにかく前の方が気色悪いぜ。
มันอยู่ข้างหน้า
わかった。
เข้าใจละ
よし、
งั้นเราไป
行こう。
จัดการมันกันเถอะ โอเค
衝突のし。
หมูป่าบุกทะลวง โอเคตัดช่วงสักหน่อยครับพักหายใจ <laughs> กลับมาแล้ว
怪しいぜ、怪しいぜ。
เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันเนี่ย
渡り特に。
มันโคตรน่าสงสัยโอ้โหดูมันโจมตี
クソが
ให้ตายเถอะ
近づけさせないつもりだ。
เข้าใกล้ไม่ได้เลยล่ะ
させないよ。
ขอโทษทีนะ
行かせない。
แต่สิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นหรอก
首も切らせない。
ฉันไม่ให้แกเข้าใกล้หัวของฉันหรอกนะ
お前たちはここで眠りにつくんだ。
พวกแกทั้งคู่ต้องนอนอยู่ที่นี่
深い深い眠りにね。
หลับลึกๆ มาแล้วบวกไก่หัวนี่เหรอไอ้กระสือเหรอ
邪魔くせえ肉どもが
ปึ๊บ
ぶった切ってやる。
ฉันจะหั่นแกเป็นชิ้นๆลุยให้หน่อยอิโนสุเกะ
その分際でよくも俺の首を見つけたね。
<laughs> มา
けれど、お前たち
ชุดหนึ่งก่อนแล้วก็กระโดดหลบ
傷を入れることはできない。悪夢を見て苦しみながら死ぬのだから。
ดูท่าทีนะครับ เฮ้ยเย้เย้เย้ชิบหาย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  ออกมาก่อน โอเคสองที
ここで手こずっていては被害が広がる。
อิโนสุเกะลุย
急ごう、伊之助。
กระโดดหลบ ควง กระโดดหลบกระโดดหลบ สวยอิโนสุเกะลุย โดนนี่ย้ำได้เวลาย้ำถ้างั้นได้เวลาย้ำ
消えてくれた。
ออกมาออกมาออกมาทันจิโร่ทันจิโร่ทันจิโร่สวย รวบรวมปาน
それそれ。
เข้าไป นี่ไง
こんなにとろり、
หลบ
こんころ。
อย่างนั้น เข้าไปใหม่
弱いな。
動きに注意を払いながら
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าใหม่
眠らせないようにもしなければならない。
เฮ้ยชิบหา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 ยออกมาสวย
立ち回りが難しい。
รวบรวมปานรวบรวมปานไป อย่างนั้น
ならできる。
ไปครับอิโนสุเกะ
伊之助もいるんだから。
นี่ไง เฮ้ยโดนโดนเราโดนเราโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
もっともっと絶望しておくれよ。
ฝากหน่อย มาแล้วมาแล้วมันเบ่งพลังแล้ว
うるさいな。
อุ้ยโหชิบหาย
さっさと眠ってくれないかな。
อะไรอีกแล้วเนี่ย
肉が邪魔をしやがる。
จากการที่อิโนสุเกะคุง
肉を切っていけば
เออไปตอดมันไปตอดมันสวย
ほんの少しだけ隙ができる。
ถ้างั้นได้เวลาของแท้ อุ้ย
首のある場所はもう分かっているんだから。
นี่ไงนี่ไงลบลบสวยทันจิโร่ลบนั่นแหละ
そうか、さすがだ。
นี่แหละปับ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  ไป
消えてくれ。
ชิบหายชิบหายชิบหายทันจิโร่บล็อก อ้อยโอ้โหไม่ทัน
それそれ。
ลบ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  โอเค
俺に勝てるわけないだろう。
ใจเย็นใจเย็นอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนเอ้ย
しつこいよ。
เอ้ย
お前たちにはうんざりだ。
เอ้ย กระโดดจุ๊บ
煉獄さんも
นี่นี่นี่กระโดดกระโดดกระโดดโอ้ยโอ้ย
必死に戦ってくれている。俺たちが首を切ることを信じて
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
戦ってくれている。
ทันทันทันสวย
っていてくれ。
ไปอิโนสุเกะลุย
首を切る。
โหแม่ง ป่วนป่วนเราไม่หยุด โอเคโอ้ยสี่ทีเลยเหรอ นี่ไง กระโดดหลบกระโดดหลบอย่างนั้น กระโดดหลบกระโดดหลบอีกสวย นี่ไงโอ้กระโดดออกมากระโดดออกมาเร็ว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 ไอ้โอ้โหเกือบไม่ทันอิโนสุเกะลุย สวยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอิโนสุเกะ ลุยครับจบ มา ตั้งใจกดเวลาตัดคอมาแล้ว
早く
โอเคตอนนี้แหละโอกาสของเราละ โอ้ไปตั้งเป็นก้อนเนื้อชั้นๆเลย
伊之助、
อิโนสุเกะ
この真下が鬼の首だ。
คอของอสูรอยู่ข้างใต้นั้นแน่ เอ็ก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  ทัน โอ้ยเอาให้เราหลับให้ได้อะ อาร์ บี เอ้ย แอล บี ปานสัตว์ป่าเขี้ยวที่สี่ หั่นชิ้นเนื้อ <laughs> มาแล้ววาย นั่นละ พ่อ
守ってくれ。
ได้โปรด
この一撃で
นำทางให้ด้วย
骨を断つ。
นี่ละมาแล้ว
日の神神楽
อิโนคามิคางูระ
キラの天。
ฟ้าใสใจชื่นบาน คอขาด เอสแรง ยังเดือด
やべえぞ、お手
ให้ตายเถอะมันแยกออกจากกันแล้ว ตึง ล่วง เฮ้ย นี่ นายเป็นไรหรือเปล่า
大丈夫かサンタロ
นี่ซันทาโร่นายโอเคหรือเปล่า <laughs> ซันทาโร่ใช่อิโนสุเกะ
鬼の肉でバインバインして助かったぜ。
เจ้า อสูรนั่นน่ะ
逆にな。
มันเรียบร้อยแล้วล่ะพวกเรานี่โชคดียังไงนะ
俺はすぐ
ฉันไม่คิดว่าฉันจะขยับได้ตอนนี้นะ
動けそうにない。他の人を助けてくれ。
นายไปช่วยคนอื่นได้หรือเปล่า
頼む。
ขอร้องล่ะ
言ってやる。
ก็ได้เพราะนายขอหรอกนะ
親分子分の頼み
เพราะนายเป็นลูกกระจอกของฉันยังไงล่ะ ฉันเป็นหัวหน้าน่ะ เดี๋ยวควบคุมลมปราณตอนนี้เพราะบาดเจ็บนะครับ น่าเจ็บหนักอยู่
夜明けが近づいている。
อาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว
呼吸を整えろ。
ฉันต้องควบคุมการหายใจ
早く怪我人を
ฉันต้องไปช่วยคนอื่น
助けないと。禰豆子、
เนซุโกะ
善逸、
เซนิสึ
煉獄さん、
คุณเรนโกคุ
きっと無事だ。
ฉันมั่นใจว่าพวกเขาสามคนจะต้องปลอดภัย
信じろ。
ฉันต้องเชื่ออย่างนั้น ไออสูรรถไฟ ร่างกายของฉัน กำลังจะแตกสลาย ฉันฟื้นฟูไม่ได้ฉันแพ้งั้นเหรอ ฉันกำลังจะตายเหรอ ฉันเนี่ยนะ ไม่จริงนะ
力を出せていない。
ฉันยังอยากทำอะไรอีกตั้งเยอะ
人間を一人も食えなかった。
ฉันยังไม่ได้กินมนุษย์สักคนเลยอะ
死者と一体化しよう。
แผนของฉันล้มเหลว
一度に大量の人間を食う計画が台無しだ。
เอ่อ ทุกคนรอดหมด
こんな姿になってまで
และตอนนี้ อะไรเนี่ย
これだけ手間と時間をかけたのに。
แล้วตอนนี้ฉันก็กำลังจะหายไปหลังจากทุกสิ่งที่ฉันทำมา
あいつだ、
เป็นเพราะหมอนั่น
あいつのせいだ。
ความผิดหมอนั่นคนเดียวอะ เรนโงคุอะ
にひゃくにんも人質を取っていたようなものなのに、
ทั้งที่มนุษย์อยู่เต็มคันนะแท้
それでも押された、
แต่ว่า
抑えられた。
ฉันกินไม่ได้เลยนี่เหรอพลังของเสาหลักอะ
これが柱の力。負けるのか
ฉันแพ้อย่างสมบูรณ์
死ぬのか。
นี่จะเป็นจุดจบอย่างนั้นเหรอ ช่างน่าสยองซะจริง
悪夢だ、
นี่มัน ฝันร้ายชัดๆเลยอะ
悪夢だ。
เรียบร้อย
鬼狩りに殺され続けるのはいつも底辺の鬼たちだ。
เออ ตอนนี้ฉันไม่ต่างจากอสูรตัวอื่นที่ถูกฆ่าเลยอย่างนั้นเหรอ อยากเป็นข้างขึ้น
ここひゃくねん顔ぶれの変わらない鬼たち。
เออข้างขึ้นที่มีชีวิตอยู่มาเป็นร้อยปี
山ほど葬っている。
ได้กินแม้กระทั่งร่างกายของเสาหลัก
鬼狩りの柱さえも葬っている。
ที่ตกไปอยู่ในมือของพวกเขา
異次元の強さなのか。ああ、
นี่มันไม่ยุติธรรมเลยอะ
やり直したい。
ถ้าฉันย้อนเวลาไปได้แล้วก็
やり直したい。なんという惨めな悪夢だ。
เรียบร้อย น่ากลัวจริงๆ ฝันร้ายนี้เนี่ย จบ โอเค ทันจิโร่กำลังควบคุมการหายใจอยู่นะครับ
全集中の常駐ができているようだな。
เรนโกคุมาหา นายควบคุมลมปราณได้ดีมาก
安心感心。
煉獄さん。
คุณเรนโกคุ
常駐は柱への第一歩だからな。
นายเป็นคนที่เข้าใกล้เสาหลักขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะ
柱まではいちまん歩あるかもしれないがな。
頑張ります。
ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
呼吸を極めればさまざまなことができるようになる。
การควบคุมการหายใจได้จะเปิดประตูให้นายหลายบาน
何でもできるわけではないが、昨日の自分より
ถึงมันจะไม่ได้ จัดการได้ทุกอย่าง
確実に強い自分になれる。
แต่มันก็ช่วยได้แน่นอน
はい。
นายต้องทำต่อไปจนกว่าจะแข็งแกร่งขึ้น
みんな無事だ。
เพื่อคนอื่นนะนะ
怪我人は大勢だが、命に別状はない。
ว่าตอนนี้ทุกคนเขาปลอดภัยกันหมด
よくやった。
はい。
ทำได้ดีมาก ขอบคุณครับ นี่ เอ้า จบแล้วมุเกนเทน
君はもう無理せず、
อ๋อ มันมีต่อแน่เลย โอ้ย ยังไม่จบ โอ้โห ลูกเล่นเขาโหดว่ะ ตึ้ม มันจะไปจบได้ยังไง แต่แรกผมนึกว่าจะมี chapter ต่อไปจริงๆนะเมื่อกี้ มันโผล่มาแล้ว
上弦の
ตานั่นมัน
三。
ข้างขึ้นที่สาม
どうして今ここに。
มันมาทำอะไรที่นี่ ผมไม่ได้ต่อยหัวทันจิโร่เลย โดนกูก่อน โอ้ย บวกเลยว่ะ ไม่มีผู้พร่ำทำเพลง